เจนี่ อัลภาชน์เปิดใจเคลียร์แคปชั่นวาเลนไทน์ทำคนจับตาสัมพันธ์สามี นางเอกหน้าเด็กเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณที่วันนี้มาเปิดใจครั้งแรกกับแฟชั่นวับวิวในวันวาเลนไทน์แถมแคปชั่นเป็นนัยยะว่าวาเลนไทน์นี้ขอมอบความรักให้กับตัวเองทำหลายคนสงสัยเรื่องความสัมพันธ์กับสามีมิกกี้ อัลภาชน์แคปชั่นเหมือนมีนัยยะวันนี้ไม่มีใคร ก็ตามถ้าไม่สงสัยในตัวเจนนี่คงจะเป็นเรื่องแปลกไม่ว่าเจนจะทำอะไรเขียนอะไรหรือว่าทำอะไรก็ตามในชีวิตเหมือนจะกลายเป็นนัยยะมันจะกลายเป็นคำถามมันจะกลายเป็นข้อสงสัยของทุกๆคนอยู่แล้วแต่เอาจริงๆประโยคแรกที่ขึ้นมาคือช่างภาพเป็นคนคิดคือชีวิตเขาเหมือนมีประสบการณ์ที่ไม่ดีตัวเขาเองเคยเจอแบบนี้โดนบูลลี่ก็เปรียบเหมือนชีวิตเจน โดนมา คำพูดของเจนแต่ละคำมีนัยยะหรือจริงๆคนจะควร ลองอ่านแล้วมองลึกไปกว่ากระแสที่อยู่ตอนนี้ให้อยู่ความเป็นตัวตนของเจนมากกว่า เอาจริงๆเจนไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยเจนมองข้ามไปเป็นเรื่องราวที่ผ่านๆมามากกว่าไม่ว่าเจนจะเจออะไรมาก็ตาม ท้ายที่สุดตนเป็นที่พึ่งแห่งตนสามีว่ายังไงไม่มีใครกล้าว่าอะไรตอนนี้จะถ่ายคอนเทนต์อะไรก็ตามมันเป็นเรื่องปกติ แล้วโนล่าเราว่ายังไงอย่าให้ดูลูกสาวเป็นอะไรที่อยู่บนหิ้งห้ามให้เห็นเรื่องของวงการเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงคุณแม่ให้เขาโตก่อนเขาจะได้เข้าใจ